สวัสดีครับทุกท่านครับ อีกหนึ่งข่าวดีสดสดร้อนๆครับสโมสรลิเวอร์พูล Official ครับประกาศต่อสัญญาเวอร์จิล ฟานไดค์ครับอีก 2 ปีครับจนถึงปี 2027 อันนี้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ซึ่งคาดว่าเจ้าตัวเนี่ยจะได้รับค่าเหนื่อยราวๆ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ อันนี้แหล่งอ้างอิงจากเดวิดออนสตีนกับเจมส์เพียร์สนะครับ ซึ่งการเซ็นสัญญาของฟานไดค์ฉบับใหม่นี่นะครับ ไม่มีเงื่อนไขยกเลิกสัญญาหรือลดเงินเดือน ดังนั้นฟานไดค์ในวัย 33 ปีนะครับ ก็ได้รับเงินเดือนประมาณเรียกว่า 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ถือเป็นกองหลังที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในยุโรปในเวลานี้อีกด้วยนะฮะเวอร์จิล ฟานไดค์ก็เปิดใจนะครับ หลังจากที่ต่อสัญญาฉบับใหม่จนถึงซัมเมอร์ปี 2027 เช่นกับโมซาลาห์นะครับ ซึ่งซาร่าก่อนหน้านั้นก็ต่อสัญญาออกไปนะครับ ด้วยกัปตันทีมวัย 33 ปีรายนี้นะครับ กล่าวหลังจากการต่อสัญญาออกไปว่า ผมมีความสุขมากและภูมิใจมาก ตอนนี้มีอารมณ์มากมายที่ผุดขึ้นมาในหัวของผมเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ มันเป็นความรู้สึกที่ผมภาคภูมิใจ เป็นความรู้สึกที่มีความสุข มันเหลือเชื่อมากๆ เส้นทางที่ผมผ่านมาในอาชีพค้าแข้งจนถึงตอนนี้เนี่ย เพื่อที่จะได้ขยายเวลาออกไปอีก 2 ปีกับสโมสรแห่งนี้ มันน่าทึ่งมากๆ และผมมีความสุขมากจริงๆลิเวอร์พูลก็เป็นแบบนี้มาตลอด เป็นแบบนั้นมาตลอด และเป็นแผนมาตลอด และเป็นลิเวอร์พูลแบบนี้มาเสมอ ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลยในหัวของผม และครอบครัวเกี่ยวกับความพิเศษสำหรับสโมสรแห่งนี้ ผมเป็นคนของลิเวอร์พูลเมื่อไม่กี่วันก่อน มีคนเรียกผมว่าชาวสเกาเซอร์ที่ถูกรับมาเลี้ยง ผมภูมิใจมากที่ได้ยินแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกดีมากๆจริงๆนี่คือ บทสัมภาษณ์นะครับ บทสัมภาษณ์ของเวอร์จิล ฟานไดค์หลังจากต่อสัญญาครับ เวอร์จิล ฟานไดค์เนี่ย ย้ายมาจากเซาแธมป์ตันในเดือนมกราคมปี 2018 นะครับ แล้วก็เขาก็เริ่ม สร้างตัวเองให้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกฟุตบอลนะครับ ปัจจุบันเวอร์จิล ฟานไดค์ลงเล่นไปแล้ว 314 เกมนะครับ แล้วก็มี ประตูที่เขาทำได้ด้วยเนี่ย 27 ประตูนะครับ แล้วก็คว้ามาทุกแชมป์กับลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพยูฟ่าซุปเปอร์คัพเอฟเอคัพแล้วก็ลีกคัพ 2 สมัย ยังไม่รวม แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยนะครับยินดีกับแฟน The Kop ทุกท่านด้วยนี่เป็นข่าวสดๆร้อนๆที่มาอัปเดตกันครับ สัญญาของเวอร์จิล ฟานไดค์ต่อแล้ว จะมีใครเพิ่มอีกไหม ก็รอแล้วกันนะครับ อ้าวแยกย้ายครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ชมสดครบทุกแมตช์ความคมชัดระดับ HD ไม่พลาดทุกการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น 2024-2025 ที่ True Vision Now สมัครได้แล้ววันนี้สามารถคลิกลิงก์ที่ Description แล้วสมัครได้เลย